อันนี้พระสูตรนี้พระศาสดาก็ตรัสไว้ อันนี้โดยเป็นพระสูตรโดยสังเขป ข้าบดี ธรรมะสี่ประการเหล่านี้ น่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจ แต่หาได้ยากในโลก ธรรมะสี่ประการอะไรบ้าง ขอโภคทรัพย์จงเกิดขึ้นแก่เรา โดยทางธรรม สอง ขอยศจงเฟื่องฟูแก่เราพร้อมด้วยญาติและมิตรสหาย สาม ขอเราจงเป็น ขอเราจงมีชีวิตอยู่นานรักษาอายุให้ยั่งยืน สี่ เมื่อตายแล้วขอเราจงเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ ข้าบดี ธรรมะสี่ประการเหล่านี้ย่อมเป็นไปเพื่อให้ได้ธรรมะสี่ประการ อันน่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจ หาได้ยากในโลกเหล่านั้น ธรรมะสี่ประการอะไรบ้าง คือ หนึ่ง ความถึงพร้อมด้วยศรัทธา ศรัทธาสัมปทา สอง ความถึงพร้อมด้วยศีล ศีลสัมปทา สาม ความถึงพร้อมด้วยการบริจาค จาคะสัมปทา สี่ ความถึงพร้อมด้วยปัญญา ปัญญาสัมปทา นะ อันนี้คือธรรมสี่ประการที่จะให้ได้ ธรรมสี่ประการเหมือนกันที่น่ารักใคร่น่าปรารถนาน่าพอใจหาได้ยากในโลก นะ โภคทรัพย์จะเกิดแก่เราโดยธรรมโภคทรัพย์ จะเกิดขึ้นแก่เราเนี่ยมันก็มีทั้งโดยธรรมและไม่ใช่โดยธรรม แต่อันนี้จะเกิดโดยธรรม นะ ยศก็จะเฟื่องฟูแก่เราพร้อมด้วยมิตรสหายด้วย บางคนมียศแต่ไม่มีมิตรสหาย อืม นะ เราจะได้หมด ได้ยศด้วยพร้อมทั้งมิตรสหาย นะ ขอเราจงมีชีวิตยืนนาน ถ้าเรา เฟื่องฟูด้วยยศโภคทรัพย์แต่อายุสั้น แหมเสพยังไม่ทั่วถึงเลย ไปซะแล้วใช่ไหม อายุต้องยืนด้วย นะ ตายแล้วเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ หมด อายุขัยไปแล้วก็ได้เข้าสุคติโลกสวรรค์ก็ยังดี เห็นไหม สี่ข้อเนี้ยน่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจ ต้องสร้างอะไรสร้างสี่ประการ ศรัทธาศีลจาคะปัญญา